นอกจากตัว Alpha Numeric Code อย่าง ASCII หรือ Unicode ที่เป็นตัวของโค้ดหรือรหัสที่เราใช้กันในระบบดิจิตอลหรือคอมพิวเตอร์ของเราเนี่ย ยังมีโค้ดอื่นอีกที่เราจะใช้กันโดยเฉพาะในรายวิชานี้ ตัวที่สองที่เราจะมาคุยกันก็คือเราเรียกว่า BCD Code BCD เนี่ยย่อจากคำนี้ย่อจากคำว่า Binary Coded Decimal มีคำว่าคำว่า binary แล้วก็ decimal อยู่ในคำเดียวกัน อ่าขีดเส้นใต้ไว้หน่อย อ่า binary แล้วก็ decimal ฐานสองกับฐานสิบอยู่ในรหัสเดียวกันเหรอ จริงๆแล้วจะเรียกว่าอย่างนั้นก็ใช่ ผมยกตัวอย่างเช่นตัวนี้แปดเจ็ดสี่ แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ อันนี้เป็นเลขฐานสิบ หรือ decimal มันจะถูกแปลงมาเป็นเลขฐานสอง ตัวนี้เป็น binary เนอะ อ่า ตัวนี้เป็น binary แต่เป็น binary แบบ BCD ไม่ใช่ binary ปกติ เพราะว่าถ้าคุณสังเกตดีๆ มันจะแปลงลงมาตรงๆแบบนี้เลย แปด ก็คือ หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ เจ็ด ก็คือ ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่ง และ สี่ ก็คือ ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ คุณลองแปลงเลข ลงมาทีละหลักเลย เห็นไหมว่ามันมีการเอาสองไปหาร แปดเจ็ดสี่ ลงไปเรื่อยๆ แล้วค่อย convert มาเป็นอย่างนั้นไหม ไม่ใช่ เพราะว่านั่นคือการ convert เลข แปดร้อยเจ็ดสิบสี่ เป็น binary ถูกไหม แต่ BCD เขียนเลขฐานสิบ เขียนเลขฐานสิบนะ ในรูปของเลขฐานสอง แต่ละหลักของฐานสิบ เขียนแทนด้วยรูปของเลขฐานสอง เราเรียกการเขียนแบบนี้ว่า BCD และแน่นอนมันอยู่จัดอยู่ในกลุ่มที่ไม่สามารถไปคำนวณได้เพราะอะไร เพราะว่าคุณไม่สามารถที่จะเอาเลข BCD สองหลักมาอะไรกัน เอามาบวกกันแล้วอะไรแล้วทดได้ เหมือนกับระบบจำนวน เพราะว่าเราดันเขียนเลขฐานอะไร ฐานสิบ เป็นเลขฐานอะไร ฐานสอง คราวนี้อ้าวแล้วทำอย่างนี้ทำไมอ่ะทำไมจะต้องเขียนเลขฐานสิบอยู่ในเลขฐานสองแบบนี้ ก็อย่างที่บอกมาตั้งแต่ต้นแล้วว่าในระบบคอมพิวเตอร์หรือในดิจิตอลทั้งหมดเนี่ย เราทำงานอยู่บนเลขฐานสองกัน วงจรเรา support แต่เลขฐานสอง เพราะฉะนั้นเรามีเลขฐานสิบอยู่เช่นแปดเจ็ดสี่ แน่นอนแหละเลขเลขแปดเจ็ดสี่จริงๆ เวลามันวิ่งจนเป็นสัญญาณไฟฟ้าในวงจรเนี่ย มันวิ่งด้วยเลขฐานสอง นั่นคือเหตุผลที่เราจะต้องแปลงตัวเลขฐานสิบออกเป็นเลขฐานสอง ส่วนหนึ่งก็คือนึกถึงภาพของ seven segment เคยเห็นตัวของตัวเลขดิจิตอลแบบนี้ไหมครับ อ่า ที่เป็นเหลี่ยมๆ อ่ะสมมติผมมีสองตัว เหตุผลที่มันเรียกว่า seven segment ก็เพราะว่าจริงๆแล้วไอ้สี่เหลี่ยมที่เป็นแถบยาวๆที่ผมเขียนเนี่ย มันมีเจ็ดอัน ปกติเริ่มจากข้างบนตรงนี้เลย เราจะเรียกตรงนี้ว่า A แล้วไล่ตามเข็มนาฬิกา A B C D E F แล้วตัวกลางตัวนี้เป็น G อ่าเรานับดูมีเจ็ดชิ้น เขาได้เรียกว่า seven segment ไอ้ตัวเนี้ยสมมุติว่าผมต้องการเอาเลข แปดเจ็ดสี่ ไปแสดงบน seven segment ทั้งหมด สาม ตัว เพื่อจะแทนเลข แปด เลข เจ็ด และเลข สี่ ใน สาม หลัก แน่นอนแหละผมต้องแปลงเลข แปดเจ็ดสี่ ให้เป็นเลขฐานอะไร แน่นอนถ้าต้องเป็นเลขฐานสองถูกไหมเพราะว่าวงจรเราดิจิตอลเราใช้แต่เลขฐานสองผมก็ต้องแปลงแต่หลักให้เป็นเลขฐานสองก่อน แล้วก่อนที่ผมจะส่ง หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ ไปที่ seven segment ตัวที่หนึ่ง หนึ่งไอ้ศูนย์หนึ่งหนึ่งหนึ่งไปที่ seven segment ตัวที่สองและแน่นอน ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์ ให้ไป seven segment ตัวที่สามอย่างนี้เป็นต้น ผมก็จะถึงได้เอาข้อมูลตรงนี้ไปอะไรได้ อ่าไปแสดงผลเป็นเลขแปด ถูกไหมเวลาแสดงผลก็น่าจะเป็นแบบนี้ถูกปะ แปดก็อย่างนี้ อ่าแปด เจ็ด สี่ ถูกปะใน seven segment สามหลัก ผมก็ต้องแปลงเป็นอย่างนี้ นี่คือประโยชน์อย่างหนึ่งของตัว บี ซี ดี อันที่จริง บี ซี ดี ไม่มีอะไรซับซ้อน คือการเขียนเลขฐานสิบอยู่ในรูปของเลขฐานสอง เราเรียกแบบนี้ว่าตัว binary coded decimal หรือ บี ซี ดี นั่นเอง